ดีครับ นี่ก็ มาทำ จะพารีวิวสังข์นะครับ อันนี้ผมก็เอากล้องเข้ามาใกล้ ผมก็มีสังข์อยู่ 4 ขนาด อันนี้ก็เป็นขนาด300 บาทอะ4 นิ้วครับที่ขายอยู่ตอนนี้ที่เป็นจัดตัวพิเศษอยู่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว6 นิ้ว ตอนนี้จะมี 5.5 กับ 6 นิ้ว แล้วก็จะเป็นราคาที่ ขายราคาเดียวกันก็คือ 750 ส่วนตัวนี้ ก็ 7 นิ้ว ความยาว 7 นิ้ว ตัวนี้ 2,200 ตัวนี้ก็ 7 นิ้ว แต่เป็นลักษณะทรงอ้วน ตัวนี้ก็ 2,800 นี่นะครับ นี่ผมจะเทสเสียงให้ฟังนะครับ เริ่มจาก อันเล็กก่อนเลย เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัว 5.5 5.5 6 ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 7 นิ้ว 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้ 2,200 ก็เป็นตัวนี้ มีลูกเล่นเป็นขอนนะครับ ขอนนี้ก็ จะเป็นขอน 7 นิ้วเหมือนกันแต่อ้วน เนี่ย ก็แค่เทสให้ฟังเฉยๆนะครับเป็นรีวิว ตัวนี้ก็ 2,800 โอเคครับ